บ้านทรงไทยก็มีมะม่วงเบาเด้พี่น้องเนี่ยค่ะ นี่อันนี้ไม่เป็นเพาะเมล็ดเด้ค่ะเนี่ย ไม่เป็นเพาะเมล็ด เป็นพวงเป็นพวง นะคะพี่น้อง นี่เขาเรียกมะม่วงเบา อยู่ข้างสระนี่ค่ะ เบิดแต่แนวกินพี่น้องนะ กินบ่วาดบ่ไหวหรอก ลูกน้องยากก็เอาไปกินไม่เป็นบ่ได้ห่วง ใบมันไล่พุ่นนะตามที่จริงมันดกอยู่แต่ว่ามันบ่เห็นมากเหมือนพี่น้อง เนี่ยค่ะ นี่ก็ต้นหนึ่งฟังทางนั้นต้นหนึ่ง โอ้น้ำใส น้ำใสสวยงามมาก ดอกอันนี้พี่น้องเคยกินบ่คะนี้ บ้านไม่เห็นกินเป็นเด้ดอกผักตบนี้นะดอกอ่อนๆกินเป็น เนี่ย ดอกผักปอดนี่เขากินกันเด้อพี่น้องนึ่งใส่ป่าแซ่บๆเด้อค่ะเนี้ย นี่แต่เราไม่เอาสีม่วงๆอย่างนี้นะเราเอาตุมๆ เวลาเอาไปนึ่งนะพี่น้องเอาตุมๆเนี่ยค่ะ ปลาบึกไล่ๆเด้ค่ะน้องนี้นี่นะ ปลาบึกไล่ๆ นี่ค่ะ ปลาบึกพ่อใหญ่สัมฤทธิ์อุ้มมาตัวบักใหญ่โอ้ปลาน้อยก็หลายพุ่นนะ อืม ซิกเบ็ด โยนเบ็ดฝรั่งนี่ อุ้มขึ้นบ่ได้พุ่นเด้ค่ะพี่น้องหันปลาบึกมันติดเนี่ยเคยได้อยู่ ต้นมะพร้าวฟังทางนั้นไม่เผ็ดได้กินแล้วเด้ค่ะเนี่ย นั่นนะมะพร้าวอ่อนฝั่งทางนั้น อันแพลอยน้ำหันเห็ดใหม่ๆนะฮีดฮีดเด้ กินข้าวกลางแพแล้วก็ลากมากลางๆเดี๋ยวนี้ปล่อยให้เป็นบ้านเป็ดละ พ่อใหญ่สัมฤทธิ์เราเฮือบึดเดียว ฝั่งทางนั้นก็สิมีเป็ดมีไก่ เรามีไล่ม่องเราก็เลยเฮือไล่ม่อง พ่อใหญ่สัมฤทธิ์เราเป็นคนแบบว่า เราเบื่อแล้วเราก็เลย ย้ายอาสมไปหน้า ได้ไหมลืม เก่า ติเพิ่นว่าลืมสู้ผู้เก่าหลังติพ่อใหญ่สัมฤทธิ์ บ่ไหวเลยพ่อใหญ่นี่ ได้ไหมลืมเก่า ลืมสู้ผู้เก่าหลังเลยพ่อใหญ่สัมฤทธิ์นี่นะเนาะพี่น้องเนาะ เป็นตะเล่นน้ำสงกรานต์บ่คะพี่น้องน้ำเย็นเย็นเด้นี่ น้ำใสไหลเย็นเห็นตัวปลาเอ้ยมีปลาบ้อนด้วยนั่น นี่มีปลาพี่น้องมีปลา เฮ้ยมีปลาพี่น้องปลาหลาย บ้อนอยู่บวยบวย มาแม่เพชรสิมาสิกเบ็ดมั่งนี้ให้เบิ่งเด้อโอ้โห พี่น้องตรงนั้นนี่ เหมือนตัวใหญ่มาก ดูน่ะ โอ้โห เล่นน้ำอยู่บวยบวยทางนั้นพูนะดังแหงๆพูนะค่ะอยู่ในป่าพักปอดพูนะค่ะ เอาค่ะพี่น้องโอ้โห ปลาหลายทางนั้นนะพี่น้องพูนะอุ้ย พี่น้องพี่น้องเห็นนำไม่เห็นบ่ พูนะ พูนะ ปลาปลาเล่นน้ำบายบายอยู่ ซบนี่ กินบ่ไหวคนนี้ค่ะเนี่ยนะน้องเนี่ย เอาค่ะพี่น้อง นี่นะแม่เพ็ญสิถ่ายอันนั้นอันนี้ให้เบิ่งนำเด้ออย่าลืมติดตามแม่เพ็ญได้จ้า ขอบคุณ เอฟ ซี พ่อใหญ่สัมฤทธิ์ เอฟ ซี แม่เพ็ญนะคะ ที่ติดตามแม่เพ็ญนะคะอย่าลืมกันนะคะ บ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ